ๆ ขอบคุณมากเลยครับ พี่วาพี่เว หลานอาสุภาพบุรุษมากๆเลย แต่คราวหลังหนูให้พี่เลี้ยงหาเสื้อคลุมให้หนูไอก็ได้นะครับ พวกหนูจะได้ไม่ร้อนด้วย ไม่เป็นไรครับคุณอา วากับเวอยากให้น้องใส่เสื้อของเยา ป้าป้าบอกว่าเสื้อวากับเวมีกลิ่นอีกมา น้องเป็นโอเมก้าโดนรังแกง่าย ถ้าน้องมีกลิ่นของวากับเว น้องจะจอดไพ่ วาเรนและเวรอน จึงมักจะถอดเสื้อคลุมให้เจ้าหญิงน้อยของพวกเขาเสมอ เวลาไปโรงเรียน แต่บางครั้งก็อดปวดใจไม่ได้ เพราะน้องชอบถอดเสื้อคลุมเขาออก บอกว่าเพื่อนไม่อยากเล่นด้วย เพราะกลัวกลิ่นอินิกมา แอลได้แต่ยิ้มบางอย่างอ่อนใจ ห่วงลูกสาวเขากันขนาดนี้ ทั้งพ่อ ทั้งรง ทั้งเจ้าแฝด เห็นทีว่าเจ้าหญิงน้อย คงต้องอยู่บนหอคอยตลอดไปแล้วล่ะ ยุงวิขา ขา หนูอยากกินอะไรคะ วิกเตอร์ที่นั่งอยู่หัวโต๊ะถามหลานสาวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไออยากกินจุ้ง Dad ก็นั่งอยู่นี่ ทำไมไม่ขอ Dad ล่ะคะ เพราะว่า ถ้าขอ Dad Dad จะให้หนูแกะเอง แต่ถ้าขอยุงวิก ยุงวิกจะแกะให้หนูด้วย เจ้าหญิงน้อยยิ้มกว้างตอบอย่างร่าเริง ฉลาดจริงๆ ตัวแสบของ Dad Dad <laughs> คาร์ลอตก้มลงฟัดพุง ฟัดแก้มนุ่มของลูกด้วยความมันเคี้ยว นับวันไอริสยิ่งช่างพูดช่างจา ลูกน้อยของเขาทั้งร่าเริง น่ารัก และสดใส อีกทั้งยังจิตใจดี ไม่ต่างจากคนเป็นแม่ ทำเอาทุกคนที่ได้อยู่ใกล้ใจเหลวไปเสียหมด